มา หลุดจากเนื้อเรื่องหลักมานานแล้ว ชินบาฟุกุ คนไหนดีนะ อืมครั้งล่าสุดผมตบคนที่ใส่ชุดเกราะไปใช่ไหม งั้นรอบนี้เราเว้นไอ้ชุดเกราะไว้ก่อน เหลือหน้ากากสองตัว The Mourner เหรอ ผู้ไว้ทุกข์ หน้ากากของเขามีน้ำตาไหล ของรางวัลเป็นดาบยาสึเกะแฮะ ให้ไปเจอกับท่านหญิงโออิจิ โอเค อันนี้ ไม่ได้ละ มันเป็นภารกิจของยาสึเกะนะ ผมเพิ่งเล่นยาสึเกะไป เดนากินาตะ หน้ากากเงาญี่ปุ่น ของรางวัลยาสึเกะอีกแล้ว คุยกับ ท่านหญิงเนเน่อะไรวะเนี่ย มีแต่ภารกิจของยาสึเกะ แล้วจะได้เล่นของนาโอเอะตอนไหน หมดแล้วเนี่ย The Fox หน้ากากจิ้งจอก โอเค อันนี้ได้ ยาสึเกะกับนาโอเอะ อยู่ที่วาคาสะ แผนที่ใหม่นี่นาวาคาสะเนี่ย คือผมก็จะเลือกเล่นตัวให้มันเป็นไปตามลอมากที่สุดนะฮะ แล้วถามว่ารู้ได้ไงเหรอ ก็คิดเองนี่แหละ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวมันก็มีความสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี ที่ต่างกันไปนะ ซึ่งผมก็พอจะจำได้อยู่ว่าใครเป็นใคร ทางเหนือของโอบามะ อยู่แถวๆศาลเจ้าฮิโตโกโตะ เรียบร้อย ชุดมันช่างเข้ากับบรรยากาศซะจริงๆ โทษที ศาลปิดว่ะ อยู่ ข้างๆศาลเจ้าใช่ไหม ประเด็นคือ ข้างไหน เขาบอกว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ ทางเหนือ ซ้ายก็ไม่มี ขวาก็ไม่ใช่ ไม่เห็นมีเลย เป้าหมาย ต้องหาบ้านเหรอ ทางเหนือ ไม่เห็นมีบ้านเลยมีแต่ป่า นี่เหรอ ก็ไม่น่าใช่ไกลไป อ๋อ นี่ไง เราวิ่งเลยมา บอกว่าอยู่หน้าศาลก็จบแล้ว แหม เอ๊ะไม่มีเป้าหมายว่ะ ไม่ใช่เหรอ อ้าวเจอ หายากเหมือนกันนะเราเนี่ยฮะ อุ้ยเป็นหมู่บ้านเลยเว้ย
人目を避けよう。
ข้าต้องอยู่นอกสายตาไว้
静かじゃ。
เงียบไว้ดีกว่า
あれは何かの調べ。
นั่นใช่เสียงดนตรีหรือเปล่าเนี่ยที่ได้ยิน ต้องใช่แล้วแหละดังขนาดนี้ ใครมาดีดอะไร มีทางเข้าลับไหม ไม่มี อุ๊ยศพเอ้า ใครอ่ะ เจ้า เจ้าไม่ใช่พวกมันสินะ งั้นช่วยข้าจัดการไอ้งูเหล่านี้หน่อย แล้วมึงใครก่อน ก็คือคนที่เรามาหาไม่เห็นนากาฮิเดะเนี่ย ตายยกครัวครับ นี่อะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย ตกใจหมด มึงยินเอ้ย ไม่ตีแล้วอือ ยืนทำอะไรด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้าน หมดตี้เลยท่าน
丹羽長秀の家臣であろうな。
พวกนี้คือยามของนิวานากาฮิเดะ
身内の者もおるようじゃ。
แล้วก็บางคนในครอบครัวเขาด้วย
されど
เลือดเต็มไปหมด
血の海とはなんとひどい。
นี่มันโหดร้ายชะมัดเลย เกลื่อนกลาดทั้งบ้าน
はあ、思うたより敵が多かったわ。
ไอ้พวกเลวนั่นมันมีมากกว่าที่ข้าคาดไว้
助かった。かたじけない。
ขอบใจเจ้ามาก
直江と申します。
ข้าคือนาโอเอะ
仲間の安家が
เป็นพันธมิตรกับยาสเกะเจ้าค่ะ
同じ主君に仕えていたかと。
ข้ามาเพื่อจะคุยกับท่าน
おお、
โอ้ดีใจที่รู้จักเจ้านาโอเอะ
それはそれは。安家は覚えておる。
ข้าจำยาสเกะได้
良き武士であった。
ชายที่ดีและเป็นนักรบ
話は後じゃ。
ก่อนจะคุยกันมากกว่านี้
まずは死者を弔わねば。
ขอจัดการศพพวกนี้ก่อนนะ มืดนานเลยแต่ได้ยินเสียงไฟ
我らが何をなそう。
ทุกชีวิตต่างก็จบแบบเดียวกัน
死んでしまえばしまいなどない。
ไม่สำคัญว่าเราจะทำอะไรเราก็จบในไฟอยู่ดี
皆一様に炎に焼かれる。
ไม่มี
それだけ。
อะไรที่สำคัญเลย ยาสเกะบอกการกระทำเราสิสำคัญ ส่วนนาโอเอะ เราทุกคนต่างตายอย่างเท่าเทียม
鬼人でも百姓でも
ไม่ว่าจะเป็นขุนนางคนงานหรือว่าชาวนา
誰もが皆等しく
เราทุกคนต่างถูกปลดปล่อยด้วยความตายแล้วก็เกิดใหม่อีกครั้ง
死によって生まれ変わりましょう。
かように死んでしまうとはあっけない。
แต่การจะตายเยี่ยงนั้นมันช่างรวดเร็ว
生きて恥をさらすよりはマシであったか。
ข้าดีใจที่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อทนรับความอับอาย
お主らがおらね
ความมั่นใจเกินไปของข้านะ
わしはおごりによって命を落としておったかもしれん。
อาจเป็นหายนะได้หากเจ้าไม่มา
襲ったのは何者です？
ไอ้พวกที่มาโจมตีนี่คือใครเจ้าค่ะ
わからんが、
ข้าก็ไม่รู้แต่ตระกูลของข้ากำลังถูกล่าอยู่
三輪一族が狙われ脅し、
ทั้งข่มขู่ซุ่มโจมตีฆาตกรรม
待ち伏せ、暗殺。だが刺客どもは口が固く
และฆาตกรเหล่านี้ก็มีความภักดี
何も聞き出せなんだ。
ข้าไม่สามารถได้ยินคำจากปากมันสักคำข้าสงสัยว่าพวกมันจะเป็นพวกเดียวกันที่ล่าท่านโนบุนากะ
わしは信長様を襲うたのと同じ明智光秀。
อาเกจิมิซึฮิเดะไอเลวนั่น
奴のような官兵に信を置いたのがそもそもの過ちじゃ。
ความไว้ใจที่ผิดที่เป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุด
何故同じものだ。
ทำไมท่านถึงคิดแบบนั้นเจ้าค่ะ
分かっておるのは、
ที่ข้ารู้มาคือพวกมัน
能面をつけた男が首領、
นำโดยชายสวมหน้ากากผู้หนึ่ง
演者と呼ばれる。
เป็นนักแสดง
演寿。
นักแสดงเหรอ
それは狐の面をかぶった男で。
นี่เขาได้สวมหน้ากากจิ้งจอกด้วยไหมเจ้าค่ะ
その一味の餌食になった者はあまた。
ไม่ใช่ท่านเพียงผู้เดียวหรอกขอรับที่เขากวนใจ
我らもそやつを追い詰めましょう。
เราก็อยากตามหาเขาเช่นกัน
望みは同じか。
เช่นเดียวกับข้าเลย
力になってくれそうなものを知っておる。
ข้าอาจจะรู้จักคนหนึ่งที่สามารถช่วยได้
本という名で
ชายคนหนึ่งที่มีนามว่าหงเป็นผู้ที่หาข้อมูล
この辺りの噂に詳しい。霞の合言葉を言えば
ให้พูดคำว่าเมี่ยนใส่เขา
わしの使いだとわかる。
แล้วเขาจะรู้ว่าข้าส่งเจ้ามา
赤い提灯を探せ、
ให้มองหาที่โคมแดงหรือไม่ก็ใช้จมูกของเจ้าซะแล้วเจ้าจะเจอเขา
あるいは鼻を使えばすぐに見つかろう。
あの者も伊賀攻めに加わっておる。
นั่นคือชายที่เกี่ยวข้องกับการรุกรานอีกะใช่หรือไม่
ああ、
ใช่
他の多くの家臣と共にな。
เป็นเขาเช่นเดียวกับผู้อื่นอีกมากมาย
されど、それは過去の。
นั่นมันก็เรื่องอดีตไปแล้ว
我らは今、
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่
後の世のために戦うておる。
ต่อสู้เพื่ออนาคตอยู่
それにしても、
รอยเส้นทางของเลือด
あれほどの血と
กองศพกองหนึ่ง
敵は素早く、
ศัตรูพวกเราทำงานได้รวดเร็วและโหดเหี้ยมมาก
そして無慈悲じゃ。
なれば早々に長秀様のおっしゃられていた男を探さねばならぬ。
ถ้างั้นพวกเราก็ต้องเร็วกว่า และตามหาชายที่ท่านนากาฮิเดะพูดถึง
本
หงเหรอ
と言うとったな。
แต่ที่เขาหมายถึงเรื่องการให้พวกเราใช้จมูกคืออะไรอะ
鼻を使えとはどういう意味なん。
直江も知らぬのか。
ข้าก็คิดว่าเจ้าจะรู้ซะอีก แล้วข้าจะไปรู้ได้ไง
知るわけなかろう。探しに行こう。
<laughs> เราควรเริ่มได้แล้ว นาโอเอะสิครับ
私が先に。
ข้าจะไปเอง
向こうで会おう。
ข้าจะไปเจอเจ้าที่นั่น ไงท่าน เข้ากองไป
本に会うたら
ตอนที่เจ้าเจอหง
わしに一杯残しておくよう伝えてくれ。
บอกเขาให้เก็บไว้ให้ข้าถ้วยหนึ่ง
一杯とは何を？
ถ้วยหนึ่งคืออะไร
お主も味わってみればわかる。
เจ้าจะรู้ตอนที่เจ้าได้ชิมมัน ภารกิจใหม่เชฟหง เป็นพ่อครัวจีนแน่นอน แล้วเมี่ยนนั่นก็ต้องเป็นอาหารสักอย่างหนึ่ง เพียงแต่ว่าต้องออกเสียงดีๆนะเมี่ยนมอม้านะ ต้องไปตามหาชายผู้หนึ่งชื่อหง เพื่อเรียนรู้ปัญหาในวาคาสะ อยู่กลางเมืองโอบามะ มีแม่น้ำตัดกลางเมืองเลย โซนไหนล่ะทีนี้ ตลาดไหม น่าจะเป็นร้านขายอาหารนะฮะ คิดว่านะ เชฟหงที่ไม่ใช่เจ๊หง อยู่บนถนนที่มีโคมแดงเติม เอส แปลว่ามีหลายโคม ไม่เห็นมีเลยโคมแดงอ่ะเจอละ
鼻を使うとは
ท่านนากาฮิเดะบอกให้ตามจมูกของพวกเราไป
何か食べ物に関わりがあるのよ。
มันต้องเกี่ยวกับอาหารแน่เลย เฮ้ย มันแดงทั้งย่านเลยนะ ไงหนู
勇ましい姉様じゃな。
นางดูดีมากเลย
一緒に遊ぼう。
พี่เสาเล่นกับเราเถอะ
今は遊べんのじゃ。
ข้าไม่มีเวลาตอนนี้
うまそうな匂いじゃ。
กลิ่นนั่นน่ารื่นรม
これかもしれん。
นี่ต้องใช่แน่เลย อืม ชัดเลย โอ้โห มันเจอง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ เกินไป เร่งมือหน่อยครับ
いい匂いじゃな。
สวัสดี
で、
แล้ว
何にするんだ？
เจ้าอยากกินอะไรล่ะ ยาสเกะจะเอาข้าวกับผัก อ๋อ นี่ไงโบร
うどんと
ถ้วย
何か付け合わせを。
ขออุด้งกับผักเจ้าค่ะ เอาก็ผักอยู่ดี
味は薄めか濃いめか、
แล้วแบบไหนล่ะ เส้นเล็ก
具は
เส้นใหญ่หน่อไม้หรือว่าสาหร่าย
タケノコかわかめか。
かすみを。
เมี่ยนเจ้าค่ะ อืม หมอมานะ
長秀様の使いか。
งานท่านนากาฮิเดะก็ส่งเจ้ามานะสิ
何が？
ทำไมกัน
家の者が皆殺されたの。
สมาชิกในตระกูลเขาโดนสังหารหมู่
誰の仕業か知れぬ。
เขาบอกว่าท่านอาจจะรู้ก็ได้
ここに来ればいいと聞いたのじゃ。
ว่าผู้ใดอยู่เบื้องหลังมัน
ああ、恐ろしい話だ。
ข้าได้ยินมาแล้วเลวร้ายมากเลยแต่ว่า
だが、わしはただのうどん屋。
ข้าก็แค่คนขายก๋วยเตี๋ยว
まあ、腹が膨れると口が軽くなるやつが多いからな。そして一つや二つ、
ผู้คนจะปากพร่อยในตอนที่ท้องอิ่ม มีหลายคนที่มาเพราะก๋วยเตี๋ยวข้า
噂話を耳にする。
ดังนั้นข้าเลยรู้หลายอย่าง
いただこう。
ขอบคุณสำหรับอาหารเจ้าค่ะ
海賊が若さで暴れておる。
พวกโจรสลัดก่อปัญหาไปทั่ววาคาสะ
盗みに殺しに抜け荷と何でもござだ。
ทั้งขโมยทั้งฆ่าและค้าของเถื่อน มีกลุ่มหนึ่งที่ถูกพูดถึงเรื่องหัวหน้ามันซาเมมารุ
サメ吉というやつが頭らしい。面構えも見た。
ดูเหมือนว่ามันจะอยู่แถวนี้แหละ
顔に傷のある大男だ。
<laughs> ชายตัวใหญ่ที่มีแผลเป็นบนใบหน้า
馬でも絞め殺しそうだった。
สามารถรัดคอม้าได้เลย
日向浦の出のようだ。
ว่ากันว่ามันมาจากอ่าวฮิรุกะ
まずはそこへ行こう。
เราเริ่มจากที่นั่นได้
他には？
มีอะไรอีกไหมเจ้าค่ะ
長秀様は若さに縁がある。
ท่านนากาฮิเดะมีญาติพี่น้องมากมายในวาคาสะ
お前が止めなければ、
ซึ่งก็จะมีศพอีกมากในวาคาสะ
若さでまた血が流れるだろうな。
จนกว่าเจ้าจะหยุดมันได้
それと、
หนึ่งในพวกเขามากินที่นี่อย่างบ่อยเลย
海賊でよくこの店に来る者が、うん、
อืม
話すのはいつも鶴ヶ城。
แล้วก็มักจะพูดถึงเรื่องปราสาทซึรุกะ
さて、
แล้ว
味はいかがか。
ก๋วยเตี๋ยวข้าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห นาโอเอะ เออ มันควรจะดีกว่านี้ กับมันอร่อยมาก
ここに来てから食うたものでは一番うまかった。
เป็นรสชาติที่ดีที่สุดตลอดเวลาที่ข้าอยู่ที่นี่เลย
うん。
อืม
海賊は退治してくれ。
ค่าพวกโจรสลัดนั่นจะเป็นค่าจ้างที่เพียงพอ
お代はいらん。
ちそうになったな。
ขอบคุณสำหรับก๋วยเตี๋ยวจ้ะค่ะ นาโอเอะ
行き先は二つ、
สองสถานที่
昼ヶ浦と鶴ヶ城。
อ่าวฮิรุกะกับปราสาทซึรุกะ
私が行こう。
ข้าจะเป็นคนเริ่มเอง
道中無事でな、直江。
เดินทางปลอดภัยแล้วนะเว้ย ไปทะเลหรือไปปราสาท
なあ、また来てくれよ。
กลับมากินก๋วยเตี๋ยวอีกได้นะ คุยกับลูกพี่ลูกน้องของนากาฮิเดะ อันนี้เป็นปราสาทครับ กับอีกอันหนึ่งเอ่อไปตามหาซาเมะมารุ ยังไงดีปราสาทก็อยากไต่นะ ไหนๆก็เอานาโอเอะมาแล้ว ไปปราสาทก่อนนี่แหละ ไป ตะวันออก โซโตโมะเหรอ ประตูโซโตโมะ มันอยู่ไหนล่ะ อ่าฮะเจอละ อยู่ในปราสาทซึรุกะ ตะวันออกจริงด้วย ไป
長秀殿によると、
ซึรุกะ
ここ敦賀にゆかりのある者がおるらしい。
ท่านนากาฮิเดะบอกข้าว่าจะเจอญาติเขาที่นี่
うどん売りは敦賀城の屋敷という。
หงก็พูดถึงปราสาทหนึ่ง
見てみるか。
ข้าควรจะหาให้เจอสักคน ไหนล่ะเจอละ มีทางลงฝั่งนี้ไหม
長秀殿にゆかりのある者がおるの
ปราสาทซึรุกะ
このお屋敷じゃ。
ญาติของท่านนากาฮิเดะอาศัยอยู่ที่นี่ เหมือนจะมียาม สองคนสินะ ตามหลังได้อยู่ โอเค อ้าว อ๋อ เป็นพันธมิตรเราเหรอ เกือบซวบแล้ว ดีว่าซวบไม่ได้อยู่ดี
あ
ญาติหลายคนซะด้วย ปลานี่ไรที่ติได้ว่าไหม สดที่สุดสำหรับอาทิตย์นี้เลย
いつ敵が来るかわからんのに、
ของพวกเรามันเสี่ยงจะโดนเชือดอยู่นะ
どう食べ物の話ができるの。
เจ้าจะมาสนอะไรแต่อาหารเย็นกันหรอ
どうせあの世へ行くのなら、
ก็ถ้ามันถึงเวลาของข้าแล้วข้าก็อยากจะไปด้วยอารมณ์ที่ดีที่สุดและก็ท้องอิ่มไง
わしは腹も心も満ち足りておった方がいい。バカめ。
ไอ้เจ้าบ้าไอ้ แต่ที่บ้ากว่าก็คือผมนึกว่าจะได้มาไต่ปราสาท
こやつ、
มีนักฆ่ารับจ้างอยู่ในเงามือ
くせ者か。
私は刺客などでは。
ข้าไม่ได้มาฆ่าท่าน
勘違いさせるな。
งั้นก็ชัดเจน
御身に危険が迫っております。
ท่านก็อยู่ในอันตรายอยู่ดี
オバマで起きたことは聞いておる。
เราได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
されど大方様は案ずることはないと仰せだ。
แต่ผู้อาวุโสบอกพวกเราว่าไม่ต้องกังวลน่ะ
見ての通り、
ก็อย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ
我らはゆるりと過ごしておる。
พวกเราก็เลยใช้เวลากันอย่างชิวๆไง
相手にお心当たりは？
ผู้ใดกันที่อยากจะฆ่าท่าน
わからぬが、
<laughs> ข้าไม่รู้หรอกนะ
いずれ捕まるであろう。
แต่พวกมันจะโดนจับในที่สุดแหละ
ここには守ってくれる番兵もおる。
พวกเรามียามที่คอยปกป้องพวกเราอยู่
客人が参ったようです。
เออเหมือนผู้แขกจะมาถึงแล้วนะ
またこの調べじゃ。
ทำนองนั่นอีกแล้ว ข้าได้ยินมัน
確かに聞く。
ผู้อาวุโสบอกพวกเราจะปลอดภัยไม่ใช่เหรอ ผู้อาวุโสไม่เคยผิด เราจะต้องปลอดภัย นั่งรอไปนะ เอ้า
誰の差し金じゃ。
เฮ้ย ใครส่งเจ้ามา อย่ามายุ่ง อะไร เออขอลองใช้ลูปิโน่หน่อยเกือบลืม ด้วยกันอีกครั้งใช่ไหม ใช่แล้ว มีดาบแต่ใช้ปืน ดาบแดงซะด้วยไง ฟันสิเพื่อน ฮะโทษทีเพื่อนอะไรอ่ะ ไปแล้ว ยิงสองนัดแล้วหนี เอาเงินค่าอัปเกรดกูกลับคืนมาเลยนะลูปิโน่มึงโคตรไร้ประโยชน์ เฮ้ย สรุปยายะดีสุดละในหมู่ผู้ช่วยเรา พอจะเป็นแท้งดึงดูดตีนได้อยู่ แต่ลูปิโน่นี่คืออุ๊ย มาทำไมอ่ะมายิงสองนัดแล้วไปอ่ะ มันเปลือง skill เข้าใจไหม โอเค เอาเป็นว่าต้องพึ่งพาตัวเองแล้วกัน วืดหมดเลย โอ้ยตีไม่เข้าอ่ะ ไหนลองมีดดูซิ แม่งเอ้ยขวางไม่ใช่ ยา ดีนะปั๊มเลือดทันเกือบตายเฮ้ย หมดกัน มันได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ เฮ้ย ลุกขึ้นมาเฮ้ยอย่าเพิ่งตายสู้มันเออ อย่างนั้นล่ะดึงความสนใจไว้ พี่มาแล้ว
また伏兵じゃ。
ยังมีพวกซุ่มโจมตี
後ろか。
จากด้านหลังเหรอ ไม่เข้าเลย โอเค เลเวลมันเริ่มสูสีแล้วสินะ เอ้ย ธนู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ็งสองตัวใช่ไหม รอข้าแป๊บหนึ่ง
終わった。
ไม่เหลือแล้ว
庭のご一同のところへ戻ろう。
ข้าควรกลับไปหาเหล่าย่า พังหมดแล้วบ้าน
これは
ได้ไง
何と申すべきか。
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
礼は無用。
อ่าด้วยความยินดีเจ้าค่ะ
琵琶の調べ、
ดนตรี
誰が奏でておるのじゃ。
ใครกำลังเล่นมันอยู่เนี่ย
大方様が西福寺へ行け
วัดไซคุคุจิ ท่านผู้อาวุโสบอกให้เจ้าไปที่นั่น
と申されておる。
西福寺、
วัดไซฟุคุจิงั้นเหรอ
それは何故に。
ไปทำไมกัน
調べの出元を探せと仰せじゃ。大方様はお疲れであられる。
ไปตามหาแหล่งของดนตรีไง ท่านผู้อาวุโสบอกว่าเหนื่อยแล้ว
お話はこれまで。
นางไม่มีอะไรจะพูดอีก
助けには礼を申す。
ขอบใจที่เจ้าช่วยนะ
寺でお言葉の意味がわかるとよいな。
บางทีที่วัดอาจจะมีคำตอบที่เจ้าตามหาอยู่ ให้ไปที่วัดแล้ว ป้าซุบซิบทำไม ทำไมป้าไม่พูดเองฮึ ผู้อาวุโสนิวะแนะนำให้ไปตามหาอาจารย์บิวะ เพื่อเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องดนตรีของบิวะ เดี๋ยวนะบิวะมันชื่อแม่น้ำไม่ใช่เหรอ อยู่ตะวันตกเฉียงใต้ของประตูโซโตโมะ วัดไซฟุคุจิ ก็คือให้หาวัดแหละจบๆ อันนี้ศาลเจ้า อ๋อตะวันตกโทษที โอเคเจอแล้ว วัดไซคุปุจิ อุ๊ย ทำไมมีหลายตัวล่ะ อันนี้ม้วนคัมภีร์ ไว้ก่อน
西
วัดไซฟุคุจิ
庭の大方様が言うと
สถานที่ที่ท่านผู้อาวุโสนิวะพูดถึง
な
ข้าเจออะไรที่นี่เนี่ย โอ้ เป็นเจ้าอีกแล้วเหรอ เจ้ายังรอให้ต้นอิตาจิมันออกลูกอีกอย่างนั้นเหรอ เมื่อไอ้ต้นนี้มันออกผลเมื่อไรข้าจะเป็นคนแรกที่ได้เก็บมันจากพื้น มันต้องมีสักวันสินะ เอ่อ แล้วข้าได้อะไรจากเจ้ากันเนี่ย ฮะ
ビワの
ดนตรีบีวะ ให้ใช้ Eagle Vision เพื่อฟังแหล่งที่มาของเสียง ไว้ก่อน ขอฟังให้หมดก่อน
第一歩は
ขั้นแรกในการบรรลุซาโตริก็คือ การสละทิ้งสมบัติของเราทั้งหมด เจ้าอยากที่จะเข้าใกล้เป้าหมายอีกหน่อยไหมล่ะ ไม่ล่ะขอบคุณ นั่นมันจะสร้างความทรมานให้ข้าเพิ่มขึ้น ได้สิ
そういえば先日、
แต่ไม่ว่ายังไง เพื่อนสนิทของสามีเจ้าก็จะมาที่นี่ในสักวันอยู่ดี
はわずかながら。
ดูเหมือนว่านางจะเข้าใกล้กับซาโตริมากขึ้นอีกหน่อยแล้ว แล้วซาโตริคืออะไรอ่ะ พิธีกรรมเหรอ เหมือนโดนหลอกให้บริจาคทรัพย์สมบัติยังไงก็ไม่รู้ เสียงพระทำเพลง นี่เหรอ อย่าบอกนะว่าพบเป้าหมายแล้วคุยได้เนี่ย ยังเหลือเป้าอื่นอีกเพียบเลย
西福寺へよくぞ参られた。
ยินดีต้อนรับสู่ไซฟุกุจิ
さて、
บอกข้าสิ
穏やかな静けさと穏やかな調べ、どちらが好みかな。
เจ้าชอบความสงบเงียบหรือไม่ หรือว่าเจ้าชอบทำนองเสียงเพลงมากกว่า ความสงบกับทำนองเหรอ เรามาหาทำนองนี่
穏やかな調べを聞く。
ดนตรีนั้นทำให้ข้าอารมณ์ดี
どこか遠いところへ思いを馳せることが。
มันพาข้าไปสักที่หนึ่งที่ห่างไกล
おお、
ดีเลย
美しい調べを聞きたいのであれば、
หากเจ้าอยากฟังทำนองเพลงที่สละสลวย
池のほとりで琵琶奏者を探すとよい。
ไปตามหาท่านอาจารย์บีวะแถวทะเลสาบสิ
見事な演奏が聴けるぞ。
เขาเล่นด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมเลย ท่านอาจารย์บีวะที่ทะเลสาบ อย่าบอกนะว่า ทะเลสาบบีวะคือตรงนี้ปะ เราอยู่ตรงไหนไม่บอก ทะเลโคตรใหญ่ จะหาเจอได้ไงวะเนี่ย เอาเป็นหาเบาะแสเพิ่มแล้วกันนะ ยังไม่รู้ตำแหน่งเลย ได้ยินเสียงใครดีดอะไร ตรงนี้ ดีเป็นหนังจีนกำลังภายในเลยไหม ภารกิจบอกให้ตามดนตรีบีวะไป อย่าบอกนะว่าตรงนี้เนี่ย ไหนมึงบอกว่าเป็นทะเลสาบ นี่มันบ่อน้ำ
調べはあそこからじゃ。
ดนตรีมันดังมาจากตรงนั้นก็ใช่สินั่งดีดอยู่ตรงนี้ ชัดขนาดนี้แล้ว แล้วท่านไปอะไรสุนทรีเหลือเกิน ดีดกลางสายฝนอยู่คนเดียวด้วย คนฟังก็ไม่มี
思いに心漂う。
ชิวเกินท่าน <laughs>
聞き惚れました。
ท่านเล่นได้ดีเจ้าค่ะ
驚かせるでない。
ที่รักเจ้าทำข้ากลัวนะ
突然現れおって。
ย่องมาแบบนั้นได้ยังไงเนี่ย
お許しを。
ขออภัยเจ้าค่ะ
庭の大方様の使いで、
ข้าถูกส่งมาโดยผู้อาวุโสนิวะ
琵琶の調べを探しております。
ข้ากำลังตามหาทำนองบีวะอยู่เจ้าค่ะ
おお、
โอ
新たな弟子入り志願か。
้ ที่รัก นักเรียนใหม่สินะ
まずは腕前を知りたい。
ก่อนอื่นข้าต้องรู้ความสามารถเจ้าก่อนเจ้าเล่นเป็นไหม
琵琶を弾いたことは？
いえ、
ไม่เจ้าค่ะ
土笛なら少し。
ข้าเป่าขลุ่ยดินเผาเป็นอย่างเดียว
それは結構。
เป็นเครื่องดนตรีแห่งสายลมที่น่ารัก
わしは弦を好むが、
ข้าน่ะชอบเครื่องสายมากกว่าแต่ข้าก็ชื่นชมมันนะ
それも悪くはない。どうじゃ、
แล้วเจ้าหันมาสนใจแนวบีวะแล้วงั้นเหรอ
琵琶にも興味を持ったか？
ข้าจะยึดมั่นกับขลุ่ยดินเผาต่อไปกับข้าต้องการให้ท่านช่วย อื ระหว่างตอบความจริงกับแถอะแถไปแล้วกัน เดี๋ยวมันไม่ช่วย
琵琶を習いに来たわけでは、
ข้าไม่ได้อยากเรียนหรอกเจ้าค่ะขอบคุณ
ある調べを探しておるのです。
ข้ากำลังตามหาทำนองที่เฉพาะตัวอยู่
悲しくも心慰めてくれる音曲です。
ทั้งเศร้า แล้วก็ผ่อนคลายเจ้าค่ะ
音曲に答えられぬ問いはない。
ไม่มีคำถามเรื่องดนตรีใดที่ตอบไม่ได้หรอก
言葉を介さずとも物語を紡ぐ。
มันจะเล่าเรื่องราวโดยไม่ใช้คำพูด แต่ว่าให้ฟัง
聞くがよい。街の風景、
วันหนึ่งออกไปในเมือง
草の香り、
ได้กลิ่นหญ้า
愛しき者たちとのひととき、
และช่วงเวลากับคนที่รัก
幸せな一日。
เป็นวันที่มีความสุข
一方こちらには独特な
บทเพลงนี้ไม่เหมือนใคร
趣がある。
มันช่างน่าเศร้าและชวนฝัน
叶わぬものを夢見る哀愁、遠き過去の思い出。
ความทรงจำอดีตที่ห่างไกล
聞き覚えがある。
ข้ารู้จักทำนองนี้
この調べです。
มันคืออันนี้ล่ะ
おお、
อู้
これは弟子の一人が作った曲じゃ。
มันเป็น original นะแต่งโดยหนึ่งในนักเรียนค่ะ
名は？
ใครกัน
武田元明、
ทาเคดะโมโตอากิ
得難き逸材よ。
นักเรียนที่ดีที่สุด
武田家の失われた栄華と
ผลงานนี้เป็นการบูชาแด่การสูญเสียของตระกูลเขา
在りし日の夢に捧げられた曲じゃ。
และฝันเขาในอดีต
昔を懐かしむ調べ。
เป็นเหมือนความทรงจำของบ้าน
その方はまたこちらに。
เขายังมาที่นี่อยู่ไหมเจ้าคะ
いや、
ไม่ละ เขาเป็นเหมือนลูกชายค่ะ
かつてのあやつは息子同然であったが、
แต่แล้วเขาก็เริ่มจัดการกับคนชั่วร้ายและการกระทำอันชั่วร้าย
いかがましい者どもと付き合い始めてな。海を血で汚す
พวกโจรสลัดป่าเถื่อนที่ทำคลื่นทะเลเปื้อนเลือดด้วยสีแดง
残忍な海賊じゃ。人々は奴らに散々苦しめられてきた。
ผู้คนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
力を貸してはくれぬか。
บางทีอาจจะเป็นเจ้าที่ช่วยข้าช่วยวาคาสะ
若さを救ってくれ。
救う？
ยังไงเจ้าค่ะ
この海賊どもを見つけ、
ตามหาไอ้โจรสลัดพวกนั้น แล้วก็ฆ่ามันซะ
成敗する。すべて片付いた暁には、
ปลดปล่อยพวกเราจากความกลัว
また会いに来るがよい。
และหลังจากเสร็จแล้วก็กลับมาหาข้า ทำไมบทบาทคนที่ต้องช่วยมันกลายเป็นเราได้ ฮึ
武田元
ทาเคตะโมโตอากิ
丹羽家とどのような因縁が。
เจ้ามีอะไรกับตระกูลนิวะอย่างนั้นเหรอ เสร็จภารกิจ The Music เอ่มอย่าบอกนะว่าลุงจะเล่นต่อ ไม่มีคนฟังด้วย
殿は
งั้นก็เดี๋ยวข้าฟังให้ท่านก็แล้วกันนะ
このありさまをご覧じて、おたなきにさど
ถือเป็นแขกคนพิเศษ
かとやってます
คนเดียวเพียงเท่านั้น นี่
り。
ที่นั่งระดับ วี ไอ พี
には
เกาะขอบเวทีเลย
安国の王と生まれたとかまおどの楽園にされずに
อืม
かとかま
แล้วดูเหมือนจะเล่นไปเรื่อยๆด้วยนะ อะไร อือฮือ อู้หู มันคือนอกเรื่องนี่ครับ และดูเหมือนผมจะเจอไปแล้วคนนึงด้วยไม่มีเครื่องหมาย หรือว่าเป็นตัวหัวหน้า หรือ Poisoner คาเงะก็มา โรโปคุส ชาวโปรตุเกสเหรอวะ แล้วมันอยู่ นอกเหนือจาก quest ใช่ไหม ซาเมมารุโอเคอย่างนั้น อันนี้ผมยังไม่ทำ รอผมจบ quest หลักก่อน ค่อยมาเก็บ อืม มันกลายเป็นภารกิจย่อยนอกเรื่องไปแล้ว สังหารโจรสลัด